Me ได้ไหม No about you, I don't know about you. Will you marry me? อ่ะอ่ะอ่ะโย อ่ะอ่ะออดออดอ่ะอ่ะโย ออดออดอ่ะอ่ะอ่ะโย อ่ะอ่ะออดออดอ่ะอ่ะโย ออดออดออดเลย
สลับร่างเกษณะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเป้และน้องรถเมย์ค่ะ อธิบายหน่อยเพลงออดออดที่คุณแม่บอกว่า
เมื่อกี้ป้างงเลยอ่ะ
คือมันมาจากการตอนที่ผมอยู่กับคุณแจ๊คคุณแจ๊คเขาแต่งเพลงพอดีครับมันเป็นเสียงกีตาร์ครับ
ออดออด
อ๋อ
ตอนนั้นก็เป็นช่วงกบจำศีลแล้วก็เรียกร้องเพลงออดออด
นี่เพลงฮิตเลยนะช่วงนี้ฮิตเลย
ก็ต้องบอกว่าเขาฮิตจริงนะเนี่ยขนาด
แต่นี่หล่อขึ้นเยอะนะ
หล่อเยอะมาก
ตั้งแต่โสดๆนี่หล่อขึ้นเยอะ
พี่คะ อาจารย์บ้านเรียกลูกมั่วค่ะ
อยากถามเป้มากกว่า
ว่า
พอดีทำงานอยู่ตอนนี้ถ่ายละครอยู่เรื่องหนึ่งนะเพิ่งปิดกล้องไป
ครับ
เรื่องปีศาจแสนกลเล่นกับน้องก้อยรัชวิน
อ้าว
อยากรู้ตกลงเลิกหรือไม่เลิกฟันธงหน่อยได้ไหมฮะคนที่อยากรู้ทั้งประเทศเลยตอนนี้
เขาบอกว่าเป็นโสดยังไงฮะ
ผิดรายการครับผิดรายการ
เอาผิดรายการอีกแล้ว
นี่วาไรตี้ทอล์กโชว์
อ๋อ
ปีใหม่
ติดตามกันเราเองอันนี้คือติดตามกันเราเองเลยฮะ
ก็ไม่ต้องติดตามก็ได้ครับแล้วแต่ครับ
นี่ไงนี่ไงก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นไงเกิดขึ้นตอนนี้คือยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
อย่าพูดมากจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องอ้าวมาเลยมาเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เออฉันรู้แล้วบอกพี่หายมาบรรยากาศงานวัดมาเลยว่ะ
หนูไปอยู่กับแม่ลูกไปอยู่กับแม่
แม่เรียกอยู่แม่เรียก
นี่ครับ
คะ
คืออย่างนี้ฮะ
ยังไงคะ
คุณเป้บอกกับทีมงานตลอดว่า อยากที่จะเต้นเพลงของ
เชฟบ้าเหรอ
อยากชมไหมอยากชมไหม
มา
สอนหนู
เดี๋ยวนะ
อยากร้องรีบๆอยู่อ่ะ
เชฟปะเดี๋ยวนะนั่งนะนั่งลงไปนะแล้วก็ดกขึ้นมานะ ทำได้
รถเมย์เลยดีกว่ารถเมย์
รถเมย์มา
รถเมย์
รถเมย์มาอ่ะเอาขานะคะ ซ้ายโยกขวา แล้วก็นั่งลงไปนั่งลงไปแล้วก็โป่งสั้นระวังนิดหนึ่งแล้วก็ระวังนิดหนึ่ง มามามา
เอาลองดูลองดูลองดู
ไม่ยาก
แม่คะเมื่อกี้รีบขึ้นก่อนพี่เพราะกลัวจะกระเด้งโดนนะ
อ๋ออีกสักทีได้ไหมเอาแบบมีปั๊ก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 เต็มครบสูตรเลยเต็มสูตรเต็มสูตร
เอา music เชฟปะ ไม่ครับผู้ชายเดี๋ยวนะ ชอบหญิงตรง ไหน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 
แข่งกันล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า นี่เป็นครั้งแรกนะฮะของพระเอกจอแก้วที่ดังที่สุดในรอบปีที่ผ่านมา อีกคนหนึ่งเป็นพระเอกจอเงินที่ดังที่สุดในรอบปีที่ผ่านมา วันนี้เชฟบะผสมกันครับโอเค
ยังเรียนไม่ถึงตอนบ้าบ้าเดี๋ยวเรียนพร้อม
เรียนพร้อม
ยืนใกล้ๆกันอ่ะ ย่อขาลงนิดนึงย่อขาลงนิดนึง แล้วก็ดก กระแทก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  ว่ายน้ำเข้าว่ายน้ำไม่ได้น่าเกลียด
งานนี้คนได้กำไรคือที่หายเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ลอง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 
ลองดูลองดู
เชฟบะ ชอบจริงตรงไหนไหนไหน ก็ใช่บอกหน่อยเถอะนะ เชฟบะบะบะ
อันนี้เป้ ไม่ได้เลยเป้ตายด้านมาก เอาตัวนี้มาเอาตัวนี้มายืนเรียงกันสามคนเอาบอลมามามาเชฟบะบะบะเป้
แรงแรง
พร้อมกันหมดเลย
คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย ชอบจริงตรงไหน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  ต้องไม่ใช่ หน้าบะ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  เชฟ
มีตัวเนี้ยสู้สุดใจเลย
ผมกลัวว่าเนื้อมันจะยุ่ยติดกับผมมา โอ้สุดยอดมาก
กลางเวทีดีกว่าค่ะ
ขอเชิญนะขอเชิญนะ
ก็ถือวันนี้เป็นวันปีใหม่นะคะเพิ่งจะผ่านมาไม่กี่วันนี้เอง
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมา ร่วมร้องเพลงกันดีไหมคุณพี่
อันนี้ต้องขอขอบคุณก่อนนะคะ เดี๋ยวจะร้องปิดสโมสรของเราด้วยเพลงสวัสดีปีใหม่ แต่ตอนนี้ขอบพระคุณนักแสดงนักร้องทุกท่านเลยขอบพระคุณมาก
ทั้งหมดนี่ถือว่าเป็นสุดยอดของปีที่ผ่านมานะครับ
แล้ววันนี้นะคะขอขอบคุณเสื้อผ้าค่ะ French Connection นะคะ Dorothy Perkins ค่ะ Sash Uga Buga ค่ะ Daniel Husher นะคะ เครื่องประดับค่ะ James Peach by ชูชัย แล้วก็ลูกโป่งจาก Balloon Art ค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับสโมสรเราปิดแล้วนะครับ พบกันใหม่ในวันพุธหน้า วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปี ใหม่แล้วที่แล้วแล้วไป